ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้จะอยู่บ้าน เพิ่งขึ้นมาข้างบนบ้านแล้วก็แบบ จะกินหนมไง ก็เลยแบบ เปลี่ยนชุด เตรียมใส่ชุดนอนแต่ยังไม่อาบน้ำ กำลังกินขนมอยู่ นั่งกินขนม อันนี้รีวิวไปแล้ว กำลังนั่งกินอยู่ ก็เลยแบบ ถ่ายให้ดูดีกว่า เดี๋ยวเราจะให้ดูขนมที่เวลาจะนั่งกิน ส่วนหนึ่งไม่ใช่หมดนะ อย่าตกใจนะ เดี๋ยวให้ดู เหมือนคนบ้า ดูขนมดิ คือแบบ นี่คือแค่ที่จะเอามากินตอนนี้คือแบบ วันนี้ตอนนี้ฉันจะกินอะไรก็จะหยิบมาวาง แล้วก็มานั่งอืด ถ้าเกิดไม่ได้อัดก็จะนอนอืดกิน แต่นี้มาอัดก็นั่งดีๆหน่อยกำลังกินอยู่อร่อย ขนมเยอะมากๆเลย คือแบบแล้วแต่ค่ะ บางวัน ฉันอยากกินอันนี้ บางวันฉันอยากกินอันนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็นั่งกินไปเรื่อยเปื่อย ตอนนี้กินนี้อยู่ มันฝรั่งร้อย อร่อย เวลาชอบรสคาราเมลกับนม เดี๋ยวจะรายงานตัวมีอะไรบ้าง พลาดไม่ได้ก็มีถั่ว อันนี้ไม่แกะ อันนี้แกะแล้ว นั่งกินอยู่ มีอันนี้ด้วย แต่นี้เป็นอีกรสหนึ่งยังไม่ได้เอามาขายนะคะ แต่ว่าสุดาว่ามันสู้รสนี้ไม่ได้ ก็เลยแบบยังเฉยๆอยู่ ไม่รู้พี่เขยจะมาขายหรือเปล่า แล้วก็มีคอนเฟลกจากน้องแฟนคลับที่ส่งมาให้เยอะมากๆเลยขอบคุณมากๆ อันนี้รสต้มยำ กำลังฟินกับรสนี้มาก ไม่เคยกินแบบนี้ไง ปกติกินแบบรสแบบคาราเมล อันนี้อร่อยมาก แซ่บมาก แล้วก็ มีอะไรอีกอ่ะ อ๋อกำลังกินในนี้อยู่ด้วย สั่งซื้อมาจากในไอจีแต่น้องน่ารักมากน้องเป็นแฟนคลับโซดาก็แถมมาให้โซดาด้วย โซดาชอบรสนี้ รส คาราเมล อันนี้อัดไปให้ดูไปแล้วแหละ แต่อันนี้นั่งกินก็เอามาถ่ายรวมเลย มีหลายรสอ่ะ มีรสนมด้วย รสนมก็อร่อย แต่ชอบรสคาราเมลมากกว่า แล้วก็มีหลายรสแต่ว่าอันนี้โซดามี3รสนี้เป็น ออริจิสำหรับคนแบบชอบมันๆแบบ ชอบอารมณ์มันๆไม่ชอบหวานมากก็ให้กินออริจิแต่โซดาคาราเมล โซดาเป็นคนชอบกินพวกเม็ดมะม่วงอะไรเงี้ยต่อให้แบบไม่ต้องทำอะไรเลยโซดาก็ชอบ เนี่ยของตัวโซดาเองก็มี อันนี้โซดาจะเอามานั่งกิน เม็ดมะม่วง รส อันนี้จะซื้อมาจากภูเก็ตนะแล้วมาใส่กระปุก อันนี้เป็นรสสาหร่าย แต่ที่โซดาชอบอ่ะ โซดาก็ถ่ายบ่อยนะเป็นรส ต้มยำแต่ลงรูปแต่ไม่เคยมาอัดมั้ง ซื้อที่ร้านพรทิพย์ของฝากที่ภูเก็ต อ๋อลืม โอเค พอดีว่าวันนี้มีน้อง แฟนคลับส่งมาให้ขอบคุณมากๆเลยคือส่งบัตเตอร์ไฟมาให้โซดา2กล่องจากหัวหินเป็นร้านชื่อดังนะคะชื่อร้าน วีไลวันหัวหินเขาดังบัตเตอร์ไฟขอบคุณมากๆเลยโซดาบอกแล้วว่าแบบเกรงใจแต่น้องแอบส่งมาให้อ่ะขอบคุณจริงๆส่งมาคือแบบน้องไปเที่ยวแล้วซื้อมาฝากขอบคุณมากๆจริงๆรู้สึกดีมากๆเลย เอาเดี๋ยวโซดาจะชิมให้ดูนี่นะคะ กล่องนึงอันนี้โซดาคิดว่ามันน่าจะเป็น มี3รส แล้วก็อีกกล่องนึง น่าจะเป็นรสเดียวเลย เพราะว่าเหมือนกันแต่อีกกล่องนึง3รส ใช่ปะเขาเขียนบอกไหมว่าเป็นรสอะไร มาเดี๋ยวโซดาจะลองชิมอันนี้ด้วยอ่ะ อันเนี้ยลองชิมอันนี้ก่อนแล้วกัน พอดีเลยพอดีกำลังจะแกะกินก็เลยถือโอกาสมารีวิวแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยจริงๆทุกคนที่ส่งให้ทุกอย่างน้ำพริกอะไรโซดากินนะคะได้หมด ขอบคุณจริงๆนะคะที่แบบส่งมาให้โดยที่แบบไม่ได้หวังให้โซดารีวิวขอบคุณจริงๆค่ะ โซดาเป็นคนที่ชอบกินบัตเตอร์ฟลาย คือน้องคงรู้ก็ส่งมาให้ โอเคนะหอมหอม หอมเนยมากๆเดี๋ยวโซดาจะชิมนิดนึงแล้วกันคลิปจะได้ไม่นานแล้วก็มานี้อันนึงดีกว่า กำลังนั่งกินขนมก็เลยแบบ ฟิน อันนี้สีออกคล้ำๆหน่อย อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยดี อันนี้อันหนึ่ง ขอบคุณนะโซดาแบบจริงๆโซดาเป็นเกรงใจอ่ะ ซื้อสาซื้อมาฝากอะไรเงี้ย ช่วงนี้น้องแฟนคลับส่งของกินมาเยอะมากๆเลย คล้ายๆกับอันแรกค่ะอร่อยหมดเลย อันเนี้ย จะกรอบน้อยหน่อยแต่อันนี้กับเนี้ยคล้ายกันแต่อันเนี้ยจะกรอบน้อยอันนี้จะกรอบมากกว่า แล้วอันนี้อร่อยดีอ่ะมันจะแบบเหมือนกับ รสจัดอ่ะ เข้มข้นกว่า อร่อย หนึ่งกล่อง มี6 3ชิ้น3ชิ้น3ชิ้น อันนี้มี3รส นี่เผื่อแบบไม่รู้ว่าเขามีจัดส่งหรืออะไรหรือเปล่านะ น่าจะพอติดต่อได้ ส่วนอันนี้เหรอ ไม่รู้ว่ารสเดียวกันหรือเปล่าอะ รสเดียวกันไหมอะ คิดว่าน่าจะรสเดียวกันปะ ลองดูแล้วกันเนาะเผื่อไม่ใช่รสเดียวกันจะได้ชิม กินโอ้ขนมเต็มเลย อันนี้เหรอรสเดียวกันหรือเปล่านะขอชิมก่อน น่าจะเป็นรสเดียวกันอ่ะมันคล้ายกันมากค่ะ แค่บางอันจะกรอบน้อยกว่ากรอบมากกว่าอันนี้กรอบ อร่อยอ่ะ อร่อยเหมือนกันไหมอ่ะขอลองเปรียบเทียบกับอันแรก ไม่เหมือนอ่ะ อันนี้มันกรอบน้อยกว่า อันนี้อร่อยอ่ะอันนี้อร่อย อันแล้วก็อันเนี้ยอร่อยอ่ะ มันคล้ายๆกันแต่ละงงอ่ะแต่ว่า อันนี้มันกรอบมากกว่าจริงๆนะ งงอ่ะ เนี่ยมันกรอบมากกว่า เนี่ย อันเนี้ยอันที่เป็น กล่องล้วนๆอร่อยดีอ่ะ กี่นาทีละโอ้ย7 นาทีกว่าแล้วกินอะไรดีอ่ะ ของกินเยอะมากๆเลย งง อร่อยอ๋อไอมี ยังมีอีก เบอร์บอล มี โยคุโมคุอีก มีอันนี้อีก ซินเทคไลท์อีก เป็นลม เวลากินอะไรทีหนึ่งก็เป็นคนแบบกินธรรมดาที่ไหนหนักหนากัน อร่อย อร่อยจุงเบย กินอะไรเดี๋ยว เราชอบกินบัตเตอร์ฟลายของดุสิตกับของที่ฟิวเจอร์ค่ะร้านบ้านคุณมน อร่อยจริงอ่ะอร่อยมากเลย อันนี้ก็ไม่เบื่อกินได้ตลอด อันนี้ก็อร่อยรสชาเขียว เข้มข้นข้นเฟกอ่ะตั้งแต่กินมาอร่อยทุกร้านเลย <laughs> ชอบกินเพลิน อร่อยเดี๋ยวอย่าง พูดแล้วก็กินไปด้วยแบบ เก่งอ่ะ นั่งกินอย่างเงี้ยกันทุกวันแหละแต่ว่าอารมณ์อยากอัดหรือไม่อยากอัด โอเคจะ10 นาทีแล้วไปก่อนนะขอบคุณทุกคนที่ส่งขนมมาให้นะถ้าเกิดว่างจะอัดเรื่อยๆนะจ๊ะไปละบ๊ายบาย